ล้างน้ำออก
สวัสดีครับน้องครับ มื้อนี้มากินข้าวเช้าวะแม่
อืม
ไอ้เจ้าคุณมาอยากของอีกเนี่ยบ่ถึงได้นั่นเจ้านั่น
ถึงอยู่
<laughs> แล้วครับได้อ่อมเอียนมาแม่มื้อนี้
อืมอ่อมเอียนหมกหน่อไม้
อ่อมเอียนส้มหมู
ส้มหมู
อ่อมเอียนกับส้มหมูบ่
อืม
เอาไงจะคือจำบ่
กูก็กินยังสั่นเนาะ
บ่
นี่ส้มหมูคั้นมื้อวานมื้อนี้กินได้เลย
ชิมเบิ่งแม่เจ้าส้มหมูเจ้าแซ่บบ่นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะอือหือ
พอดีพี่น้องคั้นยามมื้อเช้าโอ้ยคั้นยามมื้อแลงกินยามมื้อเช้า
แม่นบ่ บ่
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
มาว่ากินนำกัน
กินนำกันเด้อ
ไปกินนำกันเด้อ
เออ
กินกับผู้เฒ่าบางผู้เฒ่าสองเฒ่ามาหากัน
เออ
อื้อหือ
มายามหลานชายขึ้นบ้านใหม่
แม่เราคุยกัน
ปุ่น
สมครับ
คุย
เอียงเหรออันซุปหน่อไม้บ่ครับเนี่ย
อืม
หมกหน่อไม้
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 อันนี้มันจะจางจังหน่อย
จางอยู่บ่ไง
อืม
น้ำปลาจะหยอดแต่มันเค็ม
ลองคุยสม
ไล่ไม่ว่นลงเลย
มันก็อยากกินเฮือนเหมือนมันก็เลย
อืม
โอ้ซุปหน่ออันหมกหน่อไม้แซ่บๆเมื่อวานเนี่ย
พ่อใหญ่สีแห้งคุยว่าซั่น
อืมอืม
นี่หมกนี่แจ่วกับตองไม้อันนี้คงเสียน
อืม
แซ่บเลยพี่น้อง
อืม
อืม
เด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่ากินข้าว
อืมอืม แซ่บเลย
อาหารบ้านเฮาหมดซุแนวเอามาให้
บ่พี่น้องเอ้ย
อืมนี่ว่า จางเพิ่นว่า
พอ
ปาด
มันแม่นบ่ล่ะ
ว้า
แม่นเนาะ
หืม
ทั้งนี้เพิ่นจางบ่ล่ะ
ทางนี้ยังกินเค็ม
ข้อยก็กินเค็มคือกันโอ้ยอ่อมเอียนใหญ่
เอา เอียน
เอาปิ้งไก่เฮาหมดแล้วบ่
เหลือได้ทั้งนั้น
หลานเจ้าไปเก็บฝุ่นมามีหีบนึงมาทีละลูก
นี่เบิ่งสมพี่น้องเลย
อันนี้ปิ้งอันนี้บ่ปิ้งพี่น้องคั้นมื้อวานนี่ล่ะอยู่เถียงนาน้อย
อืม อืม
โอ้ยอนุญาตเด้อฮะ กับแผบมันก่อน
อืม
พอดีเลยมื้อ
ลองพริกดิบเนี่ย อืมส้มหมู เคี่ยวหมู อืม
คันแม่นมีใส่ว่าสิยัดไว้ให้แม่ยายสำจักพวงหนึ่งอยู่มันให้เป็นตาใส่งัวใส่หมูฟัก
อืม
เด้อพี่น้อง
อืม
อาหารบ้านเฮา
อืมอืม
กินข้าวกับผู้เฒ่าแซ่บแซ่บ
มาพี่น้องมา
แซ่บเพราะยังเห็นผู้เฒ่ายิ้มใส่กันแหม
เบิ่ง สดอันนี้นะ
แม่ใหญ่เล่าว่ามีหมู่เบิ่งแน่เล่าหัวเติงหัวเตินแย่งใส่หน้ายายสำเนี่ยเล่ามีความสุขคักพุ่นนะ
นี่อยากสดออมเย็นไหมเนี่ย เบิ่งดิล่ะ นี่ ออมเอียงสด
อืม
สดที่จากผู้เฒ่ากัน มาเลยพี่น้องเด้อ
นะ
อืม
สดนี้จากผู้เฒ่าผู้เฒ่าหัวเติงหัวเตินอยู่มีลูกมีหลานมากินข้าวนำ
มันดีขนาด
อืม
เป็นไง
เอียนเอียนเอียนนี่มันมันเนาะ
หยอดน้ำปลาเข้าไปเป็นไง
อืมแซ่บ
เข้มเลย
แซ่บเนี่ยโอ้ยเข้มมาเลยแม่
เออพอดีแล้วเนี่ยเนาะเอานี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ส้มหมู
ส้มหมูคำใหญ่ๆ เนาะ เดี๋ยวพี่
ขันหมู่บ้านนี่ล่ะ เอากินให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละบักพริกเอาขวนออก มันสิเผ็ดเพิ่นว่า
แซ่บฮอดขวน เอ้ย อย่ากินบ่ดีจากผู้เฒ่าเด้อ บางแน่ผู้เฒ่าหัวข้าแต่หัวเติงหัวเตือนพูดบางแน่ มีความสุขคัก หัวขวนกัน
แซ่บหลาย
ขอหน่อไม้คำหนึ่ง
คุยเอาคำใหญ่ๆ
กินนำผู้เฒ่ากินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
โดนๆ จังได๋มากินห่วง
ซุปหน่อไม้ เอิ้นหมกหน่อไม้
มีแต่แนวแซ่บๆ เอียนกับโตบักใหญ่พุ่นละ ใหญ่ซ้ำแนมกล้องให้เขาแน่พุ่น เออ
เขาก็เห็นอยู่จ้ะ
มีแต่คนอยากออกกล้องพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เอาบรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับพี่น้องเด้อ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ กลับมากินข้าวกินปลาเนาะแม่ใหญ่เนาะ แม่ใหญ่ อันลูกหลานจะไปได้กลับบ่ปีนี้
จัก
ว่าเขาจะมีเงินค่ารถบ่ล่ะ
บ่ฮู้
ส่งเงินค่ารถไปให้เขาหน่อยเด้อ คันเขาบ่ได้มาก็ส่งเงินค่ารถไปให้เขาเนี่ย เขาตั๋วได้ว่าอันโรงงานบ่หยุดบ่แม่นเด้อ เขาบ่มีเงินค่ารถ <laughs> บ่นัวหัวม่วนนะครับพี่น้องเนาะ เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเนาะครับ จ่าชาติ ทุ่งกุลานะครับ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ สวัสดีครับ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
เย็นมาตัวนี้ครับ
โอเค